รีวิวสกรีนชิ้นส่วนอะไหล่แบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย ใครจะคิดว่าเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้ คือรุ่นที่โรงพิมพ์แบรนด์ดัง ๆ นิยมใช้กัน เพราะทำงานด้วยระบบ TEMPO สกรีนไว ลายติดคมชัดทุกครั้ง ที่สำคัญใช้งานง่ายมือใหม่ก็เริ่มได้สบาย เพราะที่บริษัทนิจิน เรามีทีมสอนให้จนเป็น มั่นใจได้เลยว่าเรียนแล้วรันงานได้จริงที่โรงพิมพ์ วันนี้เราจะมาลองสกรีนอะไหล่ให้ดูค่ะ งานนี้ใช้ลูกยางซิลิโคนหนึ่งหัว เพราะเป็นงานหนึ่งสี แต่ความพิเศษคือ ลูกยางคุณภาพสูงของเรา ยืดหยุ่นสุดๆ สกรีนทีเดียวได้ถึง สี่ จุด ลูกค้าเห็นก็ยิ้มกว้างเลย พอจับคู่กับแม่พิมพ์ความละเอียดสูง ลวดลายที่ได้คมชัด ติดครบทุกเส้น ต่อเนื่อง ไม่ขาด ชิ้นงานออกมาดูพรีเมียมขึ้นทันตา ส่วนหมึกที่ใช้ก็ไม่ธรรมดา สูตรเฉพาะจากเรา ทนสารเคมี สีไม่ลอกง่าย มั่นใจได้ว่าสินค้าของคุณจะสวยทนได้นานแน่นอน และนี่ค่ะ ชิ้นงานที่สกรีนเสร็จแล้ว ลายชัดเจน สวยงาม เปลี่ยนอะไหล่ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นชิ้นส่วนที่มีมูลค่า และทำให้ลูกค้าจดจำแบรนด์ของคุณได้ทันที สนใจเครื่องพิมพ์แพดรุ่นนี้ หรืออยากให้เราแนะนำรุ่นที่เหมาะกับงานของคุณ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก แปด สี่ สอง หก แปด ห้า เก้า หรือแอดไลน์ แอท NIJINPROPAD ได้เลยค่ะ